มาแล้วผมคนแรกนะครับ
ในระยะร้อยเซนนะครับผมโดนเป็นที่เรียบร้อยครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับไกด์หนึ่งสองและคาราวานเหมือนเดิมเลยครับคลิปที่แล้วนะครับเราทำหน่อไม้ที่แบบว่าน่าเสียดายมากแต่ว่ายังเหลือนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดำปลากันนะครับผมดำปลาที่หมายลับที่สุดนะครับและสวยที่สุดในตอนนี้นะครับวันนี้เราจะมาดำปลากับเหลมดำปลาระยะหนึ่งร้อยเซนนะครับซึ่งขายดีมากๆนะครับในตอนนี้จดวันนี้นะครับ เราจะดำปลาในตอนกลางคืนนะครับซึ่งตอนนี้ตะวันอยู่ด้านหลังของพวกเขาแล้วรออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงน้องอั๋นกับน้องนัท original นะครับจะได้ดำปลาในตอนกลางคืนครั้งแรกของคลิปนี้นะครับนี่ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับแต่นี่คือของจริงนะครับกับเหลมดำปลาระยะหนึ่งร้อยเซนเดี๋ยวอีกสักครู่เรามาเจอครับ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงกว่านะครับวันนี้เราจะดำปลาด้วยกันยิ่งกลางคืนนะครับต้องใช้ความระมัดระวังนะครับผม
นี่ถูกกระเตงวะดิอ่ะ อุดแล้วเนี่ยมันหลุด แล้วเราไปเราลูก
มาแล้วผมคนแรกนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับ นี่ครับผมโอ้โห คุณอั๋นนะครับผมนี่เลยครับ โอ้ยปลาดุกครับผมปลาดุกครับผมปลาดุกครับผมเหลมดำปลาระยะหนึ่งร้อยเซนนะครับผมโอ้โห เอาละครับผมโอ้ยสุดยอดครับโอ้โห
ครับผม
คุณนัท original นะครับผม
ครับผม
นี่เลยนะครับผมโอ้โหคนนี้มาแรงจริงๆครับโอ้ยสุดยอดมากครับกับเหลมระยะหนึ่งร้อยเซนนะครับอันนี้แบซิลนะครับเออ
ซี แอล นะครับผม
ก่อนแบบมันต้องฟังเหรอ โอ้โห ถ้ากามันปล่อยเหมือนขาดเมื่อมันไปฟิกไง เข้าไหน
เออได้
เออเข้าแล้วแน่เข้ามาแล้ว โอ้โหตัวใหญ่พี่เดี๋ยว
ตอนนี้แนวฝนตกนะครับผม แหนมเชี่ยวมากเลยครับแหนมขึ้นด้วยนะครับผมดำแยกแมกเลย อ๋อพ่อลงบอลเนี่ยแบบโคตรเยี่ยว
ไหน ไหน
ที่เฮเนี่ย
เอาเลย
ไอ้ยี่ผูเนี่ย
ไหน
โอ้โห นี่ครับผมโอ้โหนัด original นะครับนี่เลยครับผม
ไอ้แบน
โอ้โห
ดิบเดียวมาแต่นอกกันโอ
นี่ครับเป็นปลาดุกนะครับโอ้
้ย โดนจนได้นะครับ โอ้โห
ระยะร้อยเซนนะครับเอาละเอาละปลาเยอะมากกลางคืนปลาเยอะมาก
ในระยะร้อยเซนนะครับผมโดนเป็นที่เรียบร้อยครับผม
เออแอบฝั่ง
ดูล็อกอะไรล่ะ แกก็รับ
ผมชอบดูหลังแข้งนี่นะ ก็แก่แฝ
สุดยอดครับผมโอ้ยนี่นะโอ้ สุดยอดเดี๋ยวต้องถือกันเพราะว่า
ขึ้นมาแห่
เอาไปได้หรอ
กลางคืนนะได้
ตัวเนี้ย
เอาไปได้หรอ
โอเคโอเคเอาเอานี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไป let's go โอเคผมวันนี้นะครับเราดำปลากันมานะครับแล้วอยู่ดีน้ำมันขึ้นนะครับรู้สึกว่าขึ้นแปลกๆนะครับ
ครับผมใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับและใครชอบเหลมดำแปรนะครับจิ้มน่าจะแก้ได้เลยนะครับที่ TikTok ครับผมกายหนึ่งสองนะครับและนัด original นะครับผมขอบคุณครับผม
โอเคครับผมครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เย้
บาย
น้ำมันขุ่นแล้ว
โอเคโอเค
ได้แล้ว